เพราะว่าเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้สามคืนเนาะมันบ่ออกไปงวดว่าหั่น
งวด งวดก่อนงวดก่อนฝันเพิ่นฝันว่าจั่งใดงวดก่อนตาฝันว่าจั่งใด
มาตามเบิ่ง
ฝันว่าเฮือนหลังนี่ล่ะ เฮือนอยู่มุมสามแยกว่าจั่งซี้แหม
มุมสามแยก
ไปแล้วของใหม่เขา พออันนี้มันยังเจ้าของเก่านะ
จ้า
งวดผ่านมานี่นะ
งวดผ่านมา
จะว่าฝันถือกันกับว่านี่แหละ
เฮียนอยู่มุมสามแยกมันบ้านเลขที่18ที่เราว่าเราฝันอยู่สามคืนน่ะกินลงไป
อืม
บางวันนี้บ่ฝันเกี่ยวหลังใดบ่พ่อใหญ่
บ่
บ่ฝัน
บ่ฝันเลย
สิตามเลขเก่าอยู่แม่นบ่นี่
ก็ สิบ่ฝันนั่น มันเที่ยวไปโรงพยาบาลดู
อ๋อ
อืม
เที่ยวไปโรงพยาบาลดูไปมาเมื่อก่อนเด้
ได้นอนบ่พ่อใหญ่
บ่
อืม
ออกจาก ไปเขาเข้ายาให้ต่อกัน6 มื้อ
อื
ยาฆ่าเชื้อ
ม
แล้วก็ไปมือไปเช็ค เขาไปตรวจเยี่ยวมือก่อน ตรวจเยี่ยวมือก่อนเขาก็ว่าไข้ขึ้นเยี่ยวก็ดี
อืม
ปกติดีอยู่ หมอเขาเลยนัดว่า2 เดือนเจอกันนะเดือนเขาว่า
โอ้ 2 เดือนให้ไปอีกเทื่อนึง
โอ้2 เดือนเจอกัน
<laughs> ฉันก็ว่าโอ้ย แต่ว่าฝันคิวอยู่ดอกแต่ว่ามันเอาบ่เป็น
จังไดจังว่าจังซั่นครับ
งวด คืนที่แรกก็ดีว่านี่ฝันนั่นจะมาฝันเกี่ยวเงินนี่เนาะ
จ้า
ฝันโดยไปปักนกขุม
อา
อยู่หน้าแหละเกี่ยวเขา ปะ ปักนกขุม ทางทางนี้ก็น่า ที่เกี่ยวเขาทุกคนเนี่ยมันขึ้นมาติดชิงขึ้นดิ
จ้า
อืมเกี่ยวไรนกขุม
ความฝัน
เกี่ยวเขาละ
ป้องนกขุมเขาสิง
เออ
เกี่ยวเขาอะไรนก
ออกไปมาว่าเลขมีหนึ่งไม่ได้บอก11นี่ไง
อืม
ว่า จะปักบองน้อยหลาย ปักบองไงให้มันถึงสองตัว <laughs>
อ่ะ <laughs> กาสิเอาสองตัวที่
แต่ฝันคิวอย่างมันก็เบิ่งก็ว่างั้นเฮาบ่มีแห้งนี่แหละ
แม่นเราบ่สำบาย
ครับ มันเลยใจบ่เที่ยงเนาะ
ใจบ่เที่ยง
ใจเที่ยงคือเก่าแม่นแล้ว
คันงวดนี้คันยังบ่ฝันก็สิตามตัวเก่าอยู่บ่พ่อใหญ่
ก็ยังบ่ทันรู้จักดอกว่านี่
อืม
มันยังหลายมื้ออยู่เนาะ
แม่นมื้อนี้วันที่
ที่7เอาที่6
ที่6ที่7
ตะเก่าคันตาฝันเกี่ยวบ้านหลังใดมันออกบ้านเลขที่นะ
มันยังหลายมื้ออยู่ดอก เออมันสำคัญตัวจังซั่นแหละ
อืม คันฝันเกี่ยวหลังใดออกบ้านเลขที่ งวดมันหันฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้แต่ว่าบ่ออกแม่นบ่
เออ
บ้านเลขที่18
บ้านเลขที่18มันบ่ออก
เราฝันสามคืน
มันบ่ออกงวดนี้บ่ เลข
ก็เลยว่าฮ้ย
ก็บอกบ่ได้เนาะพ่อใหญ่
บอกบ่ได้
บ่ได้ฝันแบกปืนอีกติงวดนี้
บ่
แต่กี้แต่บ่ทันได้ส่ำที่สำบายดีน่ะฝันแต่เกี่ยวกับปืนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แต่กี้มัน คันมันนั่นเฮาสิฝันซ้ำอยู่ดอก
อื
คันว่า
ม
ฝันเกี่ยวปืนกันยิงบ่ออกก็บ่ออกดิ
อืมคันว่าปืนยิงบ่ออก
เออคันเฮายิง บ่แตกบ่ออกถือว่าบ่ออกเลย
คันยิงบ่แตกนี่คือมันเลขบ่ออกจังได๋ก็บ่ออก
เออ คันออกเจ้อยู่บ่ได้
คันยิงออกนี่คือออกแท้
ออกแก่
แต่กี้ตาก็ฝันเกี่ยวกับปืนดูดีเนาะ
ดูแล้ว
ปืนแก๊ปเดี๋ยวก็ยิงลงล่างเดี๋ยวก็ยิงขึ้นเทิงฟ้าอยู่หั่น
ยิงลงลางก็ออกลางเนาะ
ออกล่างคันยิงขึ้นเทิงฟ้าก็ออกบน
จักว่าโอ้ย
ช่วงนี้มันก็คือว่าล่ะเนาะ
ดวงปันไดจังสิมา ฮอดมา หาว่าซั่นดอก
ว่าลูกหลานก็เที่ยวมาถามอยู่นี่เที่ยวมาถามหาเที่ยเพิ่นฝันดีคือเก่า หาเที่ยเพิ่น
คันตามธรรมดา
ฝันได้โชคคือเก่าแม่นคือเก่า
คันบ่ป่วยอยู่ดีมีแฮงเฮาก็ บ่มีแนวห่วงเนาะ
ครับ
มันบ่มีแนวห่วงเฮาก็ นอนดีฝันดีเฮาก็สิ มีหม้องจับหม้องเอาอยู่ อันนี้มัน เป็นกระเวอกระวาดไปซะแน่แล้วก็ เทิงคิดนำว่าเจ้าของบ่มีแฮงแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
คิดไปหลายอย่างหลายมันก็เลยเอามาจับบ่ได้ จังว่ามาคิดหน้าคิดหลังนี่แล้ว ดีใจนำว่าบ่มีบาดมีแผลซื่อๆเดะ
อืม
คันให้เขาพาเขา หยิบมัน โอ๊ย นี่บ่ให้เขาพา
เอาให้คุณตาอยู่ดีมีแฮงเด้อ มันคนยืนค่อยหายไวๆ
สาธุจังว่า
อยากไปไสมาไสผู้เดียวยังค่อยได้ไป <laughs> อย่าให้มีผู้ไปนำอย่าให้มีผู้พาไปให้ไปผู้เดียวเด้อบัดนี้เด้อ
หายไวๆเด้อ